โอ้โหนี่เอาไปส่งไหนเนี่ยครับเนี่ย
ส่งลูกค้าค่ะ
ลูกค้าที่ไหนครับ
แม่ค่ะ
แม่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในบ้านค่ะ
<laughs> ส่งไกลเลยครับ ฝากบอกถึงโคโรนานะครับ ถ้าไม่คุณก็ผมเนี่ย <laughs> ที่จะตายก่อนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ครับ ตลาดก็ไม่ได้ขายครับสองอาทิตย์แล้วนะครับ ยังไม่มีเงินเข้านะฮะ ขายออนไลน์ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงนี้ ผมอาจจะยังไม่มีความรู้มากพอก็ได้ครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนอาชีพครับ ขายลูกชิ้นปิ้งครับ
สั่งแกร็บแกร็บ
โอเคนะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆก็ มาแอ่วหากันครับผม ถ้าเบียร์ก็ ในหัวครับในหัว <laughs> ถ้าอยากกิน เหล้าก็ ในหัวครับ <laughs> แต่ถ้าแม่อยู่ก็ <laughs> นอกหัว <laughs> นอกหัว ครับ เงียบกริบนะครับผม ครับพอเลยครับอืม สุดท้ายก็ บายบายครับโคโรนา <laughs> ผ้าปิดหูดังครับสาวบาท
เอาสี่สิบบาทสองหรือว่าเอาหมดเลย
ไปเลยเอาไม่
นี่อะไรวะเนี่ย
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ เอาเขาไม่กินเนื้อเอาเอาเอ็นหมูเอ็นหมูมา
ทำอะไรขายครับแม่ค้า
เอ้ยเอา แม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งค่ะ ออเดอร์ค่ะอันนี้ได้ออเดอร์ เยอะไหมคะ
โอ้โหใครสั่งครับเนี่ยครับ
แม่
ใครสั่งนะ
แม่
เลยสั่งมา
โอ้โหนี่เอาไปส่งไหนเนี่ยครับเนี่ย
ส่งลูกค้าค่ะ
ลูกค้าที่ไหนครับ
แม่ค่ะ
แม่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในบ้านค่ะ
<laughs>
ลูกค้า
ส่งไกลเลยครับ
จะหมดแล้วเนี่ย หมดคนอะ <laughs> คนจะเข้าบ้านนอนแล้วจ้ะ